ยก 4-5 คนเลยนะครับ
นักมวยครับที่ต่อยอย่าลืมฟันยางนะครับฟันยางครับ อ้าว ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ว่ากันเลยครับทีหลังก็เตรียมให้พร้อมนะครับจะได้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมันคือกติกา
ยกแรกเริ่มแล้วครับ แดงหาญทะเลน้ำเงินคมพยัคฆ์
โอ้โห
โอ้ยกแรกนี่ใส่เลยนะครับใส่เลยครับ มีเข่ามีฟันศอกด้วยครับทางด้านคมพยัคฆ์ หาญทะเลนี่เป็นเด็กจากระยองครับ วันนี้เด็กระยองนี่มาเยอะเลยนะครับ คุมทีมโดยพี่ก้องแล้วก็น้าลาน เจาะยางไปก่อนครับหาญทะเล
คู่นี้ดูการออกอาวุธผมว่าไม่น่าจะครบยกนะ อาจจะ
<laughs> ฮะ
ทีเดียวไปเลยก็ได้ครับ โดนเตะขาแล้วครับ
แม่สูงยาวทรงเข่าเลยครับทางด้านมุมน้ำเงิน
คมพยัคฆ์
จะเข่าดีไหม เดี๋ยวดู
ก็ ติดตามนะครับยังมีอีกหลายคู่นะครับยังมีประมาณ3คู่ครับ4คู่
โอ้โหแลกแข้งแลกหมัดกันหวาดเสียวครับยกแรก นี่ครับเจาะยางไปครับหาญทะเล น้ำเงินคมพยัคฆ์นะครับ เจาะยางซ้ำเข้าไป คมพยัคฆ์ก็ตั้งรับครับออกแข้งขวาคืนมา สู้กันกลางเวทีครับขยับหาจังหวะกันอยู่ เจาะยางเข้าไปครับหาญทะเล หาญทะเลค่อยๆเบียดครับ เน้นเจาะยาง ทีบ เจาะยางย้ำเข้าไปครับเอาแล้วครับ
โดน เอาแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ขาสั่นแล้วครับ
<laughs> เป็นไง เสริมใยเหล็กไหม
ไหวไหมล่ะ ไหวไหมล่ะ
โอ้ยเห็นช่องแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอาแล้วเอามา
เป็นไงเป็นกันแล้วครับเตะขวายาวๆมา นายลูดลูดตีเข่าโอ้โหลูดครับคมพยัคฆ์โมโหแล้วโมโหแล้วลูดเสียบเข้าไป
ตี ตี
ตีเข่าไป
ตีเอามา เตะเลย
โอ้โหโมโหครับโมโหครับ
เอาขาให้โดนเตะแล้วแทงคืนไป
<laughs>
ด้วยความโมโห
แบบนี้สนุกครับแบบนี้สนุกครับ
อยู่นอกก็เจ็บแน่ครับโดนเจาะยางอีกแล้วครับนี่ครับ ต้องในครับ หาญทะเลแกบอกว่าวันนี้กะเอาถึงน็อก
โอ้ย้ำเข้าไปครับย้ำตรงเนี่ยพับนอกฮะพับนอกขวาโอ้ยเอาเสียบเสียบ
โอ้ยโอ้ย แม่
พยายามจะลูดลงล่างลงเอวหมดยกที่หนึ่ง นี่ฮะดูครับยกแรกไฮไลท์ยกแรก เนี่ย พับนอกครับแม่ทำท่าเจ็บจี๊ดขึ้นมา
ลูกหนูวิ่งเรียกลูกหนูวิ่ง
ครับ
กล้ามเนื้อมันติดขัด
แต่พอหายเจ็บก็ ลุยวงในเลยฮะ โมโห ขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง วันเพื่อนมีได้ทุกวันบริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัด โดยคุณเกศฟ้าละหาพรสวรรค์ ยาน้ำสกัดสมเกาหลีตังกุยจับบำรุงโลหิตบำรุงร่างกายโดยคุณวิชัยกิติธิ โสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทปวดเมื่อยคิดถึงนายหญิง บริษัทห้างขายยาตราไปห่อโดยคุณอิสราอัครประชาขอบคุณครับ
เห
<laughs> นี่ยอดมวยรุ่นเล็กฮะพี่ยอดมวยรุ่นเล็กเลยครับ
ลือแต่ หัวใจนักมวยว่าจะยอมหรือไม่ยอมนั่นแหละครับ
เอกชัย ครับ ยกที่สอง เริ่มแล้ว แดงหาญทะเลครับ น้ำเงินคมพยัคฆ์
แกกะว่ามาขึ้นมาขอบวกหมัดครับนี่ครับ คมพยัคฆ์เดินต่อยหมัด ตีบโดนหมัดโดนแทงเอามาแลกกันเข่าลูกมาตี พี่เลี้ยงบอกว่าให้แทงไปเรื่อยๆครับมาแต่รู้สึกว่าจะหายใจยาวๆแล้วครับคมพยัคฆ์ หาญทะเลก็ค่อยๆโยกค่อยๆคลึงแล้วใจที่เก่าเวลาเดิม
ฮะย้ำแผลเก่าฮะหาญทะเล
มา ที่เก่าเวลาเดิม ก็ต้องยกหัวใจว่ายังทนไหวครับโอ้มียับมีขวาด้วย
ครับ โอ้โหยับซ้ายน้ำกระจายเลยครับคมพยัคฆ์ ศิษย์อาจารย์เต้
ขวาคืน หาญทะเลบอกไม่เตะลำตัวเตะพับนอกอย่างเดียว ก็ชักจะล้าๆชักจะเหนื่อยๆมากขึ้นแล้วครับ คมพยัคฆ์ หาญทะเลก็ยัง ไม่จะแจ้งสักเท่าไหร่
พยายามตัดล่างครับ คมพยัคฆ์ คุมจังหวะอยู่ ยังไม่โจมตีด้วยวงในครับ พยายามเก็บอาวุธ หาญทะเลเสียเปรียบช่วงชกครับ แต่ซ้ายลำตัว ขยับเข้าหาคมพยัคฆ์ ดันและคืนขวา นี่แหละครับพับนอกอีกแล้วครับ <laughs> เอาแล้ว
โอ้โห ที่เก่าเวลาเดิม อ้าว
เอาแล้วครับ
แทงครับโอ้โหขวาอ้าว
เข้าในแล้วผมบ้างขอผมบ้างครับเข้าในแล้วเข้าในแล้ว
มาดิมาดิ มาดิ มา
เสียบเข้าไปครับ
มา มา
ตีเข้าไป
ยังไงหาญทะเล
โอ้โห 5-6 ดอกครับ
เจอขวางแทงครับอ้าวโอ้
หาญทะเลก็พยายามจะสู้ในโต้ใน
ย
ไม่ให้ คมพยัคฆ์กินเปล่าครับ
นายก็ทำได้ดีนะคมพยัคฆ์ แต่ดูว่าการระยะยาวๆจะเป็นอย่างไร ขวาได้โดนเกี่ยวล้ม ปลายยกที่สอง ชักจะกระเพกกระเพกแล้วครับ
<laughs>
แต่เดินไม่ค่อยตรง เนี่ยครับโดนแล้วสะดุ้ง
โอ้ยครับ
สู้ด้วยหัวใจครับ
แหมย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปนี่ฮะ โอ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับหมดยกก่อนครับหมดยกก่อนหมดยกหมดยก
อ๋อไม่ขอโทษขอโพยมีแถมนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ครับฝั่งแดงก็ยอดมวยเต็มมุมครับ นะลานพี่ก้องพี่ฟอง อ้าว
รัดในรัดใน
หิ้วปีกหิ้วปีกหิ้วปีกจะเทจะเทครับอ้าวโดนเสียบโดนเสียบ เปิดเกม หาญทะเล โอ้โหไม่สนแล้วครับชนอย่างเดียวครับ ชนแล้วตอนนี้ยก3มีศอกสลับด้วย คมพยัคฆ์บ้าแล้วบ้าแล้วครับอยู่นอกไม่ได้ อยู่นอกไม่ได้ครับวงใน อยู่นอกโดนขาครับ โค้งไปเคงมา แบบนี้เปิดโอกาสให้หาญทะเลนะฮะยิงมา1
ครับ
2 3 4เทลงไปครับนี่ฮะหักลงไปเลยครับ หาญทะเล ยิงมาซ้ายขวา อ้าวนายแล้วนายแล้วนายแล้วคมพยัคฆ์ เป็นไงเป็นกันละเป็นไงเป็นกันแล้วเทลงไปครับโอ้โห นี่เป็นยกที่3นะครับ
ครับ
ขยับยิงหมัดโอ้ยครับ1 2อ้าวโดนหมัดโดนหมัด
แม่เหนียวจริงๆครับไม่ยอมลงง่ายๆโอ
ทำท่าไม่ดีทำท่าไม่ดีครับโดนหมัดครับ
้
โอ้ครับ อ้าวพยายามจะฮึดจะฮึดโอ้อัปคัตอัปคัตซ้ายขวา วงในแล้วตีตี แม่จะไหวนี่ครับทีมงานของพี่ก้องธรณี
หัวใจดีครับแต่แม่ครับโดนแล้วเจ็บไปทั้งตัวแล้วครับ
โอ้โหเจอหมัดสอยดาวครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
นอนเหยียดยาวเลยครับกรรมการนับไม่ถึง10เรียบร้อยครับ
ก็เป็นทางด้านของ หาญทะเลครับเป็นฝ่ายชนะที่ขึ้นเอาไปในยกที่3ครับ โอ้ จริงๆแล้วน่าจะไปตั้งแต่ยกแรกครับแต่ทนและแกสู้ครับเอ้าปรบมือกำลังใจให้ทั้งหมดทั้งคู่เลยครับ คนชนะก็สู้ต่อคนแพ้ก็สู้ต่อครับพักผ่อนดูแลร่างกายอ้าวพักแป๊บนึงครับเดี๋ยวตามต่อครับ
ดูครับดูครับนี่ฮะ จบตรงไหนครับ ก็โดนพับนอกมาตั้งแต่ยก1ยก2ยก3แม้ว่าจะฮึดตีเข่านะครับคมพยัคฆ์น้ำเงิน โอ้แต่โดนหมัดครับ โดนหมัด โอ้ศอกครับโดนศอกครับ
ทดสอบครับ
งัดเปี้ยงเข้าไป เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยครับ นอนยาวเหยียด
โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ